หลังจากที่ลงคลิปไปนะครับมีหลายๆคนสอบถามมานะครับเรื่องของการดู โบชัวของพรรคก้าวไกลนะครับที่เป็นเหมือนหนังสือพิมพ์รุ่นนี้แหละ นะครับที่ไปได้มาจากการฟังปราศัยของพรรคก้าวไกลแหละนะฮะดูยังไงนะครับดูผ่านโทรศัพท์ยังไง นะครับ ทุกท่านดูตรงนี้นะฮะ ตรงนี้นะครับ ก็จะมี QR code ตัวนี้ นะครับแล้วก็ใช้โทรศัพท์อีกเครื่องนึงเนี่ยนะครับสแกนเข้าไป นะครับเครื่องของเราก็ได้ครับนะอันนี้ผมใช้2เครื่องเพื่อที่จะ สแกนให้ได้เห็นกันนะครับ สแกนตัวนี้ครับนะฮะแล้วก็ลิงก์ก็จะโผล่ขึ้นมาตรงนี้ นะครับแล้วก็แตะลิงก์ไป เสร็จแล้วครับ เสร็จแล้วก็สามารถที่จะดูได้ แต่คุณต้องมีQR code ตัวนี้นะ ถึงจะดูได้นะ ครับแล้วก็เปิดแล้วก็จ่อไปที่โทร หน้าหนังสือพิมพ์ของพรรคก้าวไกลนะครับ
วันนี้
มาแล้ว
<coughs> คงต้องเริ่มต้นการปราศัย ด้วยการขออภัย ครับ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากครับขอบคุณมาก
ประมาณนี้แหละนะครับก็ลองไปทำดูนะครับแต่เปิดเสียงตรงนี้ด้วยนะฮะถ้าไม่ได้ยินเสียง นะครับ เดี๋ยวลองไปดูหน้าอื่นก่อน นะครับหน้าอื่นไม่แน่ใจจะดูได้หรือเปล่า น่าจะดูได้นะ ครับ ดูได้หรือเปล่าไม่แน่ใจ หน้า2ก็ดูได้นะครับ
สวัสดีครับก้าวไกล
นะ อันนี้หน้า2 นะครับ
เป็นยังไงกันบ้า
หน้า3หน้า3
งตกลงจะเปลี่ยนหรือไม่เปลี่ยน
ดูได้นะครับผมว่าน่าจะดูได้ทุกหน้านะ น่าจะดูได้ทุกหน้านะ ถ้าไม่ติดขัดอะไรโอ้ย แป๊บหนึ่ง นะครับ ลองจ่อไปดูครับ ต้องดูโหลดนิดนึง
แบบตะโกนตะโกนเหมือนเดิมไม่ได้มากเท่าที่ควร วันนี้มาใน
หน้าอื่นก็อาจจะดูไม่ได้นะครับลองดูหน้าแรกนะฮะหน้าแรกดูได้อยู่ นะครับนี่คือความล้ำสมัยของ พรรคก้าวไกลนะครับ ลองไปดูครับ เก็บไว้ก็ดีเหมือนกันนะฮะโบชัวตัวนี้